สวัสดีครับ พานแมชชีน Channel ครับ วันนี้เราก็มากดเสาเข็มกันที่หน้างานสถานีรถไฟฟ้าคูคตเหมือนเช่นเคยนะครับผม ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็รับผิดชอบโซนนี้ครับผม เหลือแต่โซนนี้แหละครับ ทั้งตอกทั้งกดนะครับ อันนี้ก็ตอนเช้ารถเสาเข็มมาส่งนะครับ แถวนี้มีเสาเข็มหมดแล้วนะครับผม เครื่องตอกตอกไปหมดแล้วครับ นู้นแมคโครก็กดชีทพายนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นเข็มบ่อนะครับ เข็มบ่อ ต้องกดชีทพายก่อนนะครับ ก่อนจะขุดหน้าดินแล้วลงไปทำงานได้ครับ เนี่ยเครื่องตอกก็ตอก นี่เครื่องกดช่วยนะครับผม รวมกันนะครับ มีทั้งหมด 3 นะครับ รวมกับผมขับนะครับ รับผิดชอบคนละแนวคนละแถวนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเสาเข็มล้วนๆนะครับผม บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็เป็นบริษัทผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับ ไม่ว่าจะรูปแบบใด ขนาดเท่าไหร่ก็มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลม เข็มสี่เหลี่ยม เข็มไอนะครับ มีหมดนะครับ ทุกรูปแบบ ครอบคลุมหมดนะครับผม ผลิตคานสะพานอะไรก็ผลิตหมดนะครับ บริษัทก็มีฝ่ายผลิตฝ่ายขาย ฝ่ายบัญชี ฝ่ายขนส่ง ฝ่ายสนามนะครับ อย่างผมนี่เขาเรียกฝ่ายสนาม มีหมดนะครับ รถเครน โมบายเครน รถแมคโครนะครับ มีหมดนะครับ เทรลเลอร์ส่งเสาเข็ม เทรลเลอร์ลากเครื่องจักรอะไรมีครบหมดนะครับ รวมถึงแม้กระทั่งอู่นะครับผม ถ้าว่าเครื่องจักรพังชำรุดเนี่ยครับ ก็มีอู่ซ่อมโดยตรงนะครับ จากช่างผู้ชำนาญการนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม สู้ๆครับ ทำงานนะครับผม ทำงาน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีโชคดีครับผม